ป๊าด เป็นตาสีแซ่บไหมทุกคน <laughs> สีแซ่บๆนั่นนะ ขออนุญาตหยาบรนครับนะ กราบงามๆนะครับ โอ้ย น่าจะช่วง 5 โมงเย็นโดยประมาณการกัด มุยเมเอ็กโคด้วย กราบงามๆ กราบสวัสดีสุภาพบุรุษหน้าตาดี <laughs> กราบสวัสดีสุภาพสตรีหน้าตาสวยสวยสุดทุกคนเลยนะ สวยหยาดเยิ้มและหยดย้อย กราบสวัสดีทุกคนที่เคยรวย ไม่กราบหรอก สตรีที่มีเคยตัดทิ้งสละเอ้ยนะ <laughs> ไม่ดีครับนี่ แต่มันดีต่อใจ นะครับ งามครับนะ โอ้ วันนี้ผู้บ่าวนี่ครับนะ ไม่ใช่บ้าหอบฟางนะครับนะ แต่ไม่ใช่คนบ้าหรอก คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้ โอ้ย น่ารักเป็นตายึก เป็นตาหยอก เป็นตาสีแซ่บอย่างที่ผมบอก นี่ครับนะ ฟางอัดก้อนชนิดพิเศษครับ สั่งตรงมาจากหยังวะ หยังกะซ่าง <laughs> อันนี้ครับ 4 ก้อน 100 บาท ขาดตัวแต่ไม่ยอมขาดใจครับนะ โอ้ยเนาะ ตัดบุหรี่มันดีต่อปอดนะครับนะ แต่ โอ้ย แต่จะชวนกันไปตลาดแล้วมาฝากผม มันคงดีต่อใจ ว้าย นี่ครับขั้นตอนการ นี่แหละครับ ขายทุกอย่างที่ขายได้ ยกเว้นขายบริการทางเพศ ฆ่าให้ตายผมก็ไม่ขายครับ ฟรีครับผม มีแฮงนำกัน <laughs> โอ้ยเนาะ ถ้าไม่มัวแต่ติดหีชาตินี้ผมคงรวยไปนานและ รู้เรื่องนั้นนักเรียน นี่ครับนะ นี่ละ นี่ โอ้ อันนี้คือรถเข็นนะครับนะ โอ้ย ขายทุกอย่างที่ขายได้ ยกเว้นขายบริการทางเพศอย่างที่ผมบอกนะครับเนาะ มันรอดอกได้หยอกมวนครับเนาะ เรามาเหยาติดอ่อนตัน แล้วเห็นมาปัดขจีแล้วติดหีอ่อนตันนะครับ นี่ครับเนาะ โอ้ย มันสิหากินพอส่ำนี้บ่ มันสิเลี้ยงปากเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้บ่เนี่ย ลองเบิ่งแล้ว คบกับพี่ชะตาหีไม่มีขาดครับเนาะ นั่นละ เป็นไดแก้วอะ <laughs> คบกับพี่ดีนะหนูรู้ไหมให้ พี่จะแยงพี่จะแหย่ที่รูหี โอ้ ไม่รูหู โอ้ หลง ผมหลง โอ้ยนะ หลงทางยังพอหาทางกลับเจอนะครับ โอ้ย แต่ถ้าผมหลงป่าอยู่กับเธอ ผมไม่ได้เจอ โอ้ แต่เจอในทางออก หล่อลื่นครับ <laughs> เฮ้ย แต่งข้าวแต่งน้ำไปกินด้วยกัน ท่าของครับเนี่ย <sighs> ขออนุญาตขา โอ้ แม่น ขออนุญาตหยาบรถอีกแล้วนะครับ นี่แหละผู้นำความจังไรนะ เหมือนกับพญาวันครับ สาวสวยมวยอึมพญาวัน นี่ครับ จบมาจากออกฟอร์ดครับ แต่ตอนนี้ไปทำงานออกเหล็ก พญาวันขาวสวยมวยอึมสเปคเขานะ ไม่เชื่อถามอยู่ปิ่งดูครับ <laughs> ผมขาวสวยเว้นนมเล็กดัดฟัน เว้ยนะ สีแซ่บๆ ขาวโป๊ะครับนะ อยากกินพวกโตเหมือนครับนะ 4 ก้อน 100 บาท ขาดตัวเต็มไม่ยอมขาดใจครับ นั่งก็ได้ แข็งว่ากินก็ดีครับนะ เป็นไงอะ เป็นสีแซ่บไหมทุกคน <laughs> ได้อยู่นะ นี่ครับ โอ้ย ทำแต่งาน งานไม่ทำครับเนาะ โอ้ ไม่ใช่ดิ <laughs> โอ้ เที่ยวหงเที่ยวห้างผมไม่ได้ไปเลยครับ โลตัส บิ๊กซี ซีคอนสแควร์ โอ้ย เดอะมอลล์ ท่าพระเนี่ยผมไม่ได้ไปหรอก ไม่ได้กินผมแล้ว ผมอะเดินห้างหนูครับ <coughs> ทำไหม ครับคุณตัง โลตัส บิ๊กซี ซีคอนสแควร์ พวกนี้มามือขอ มามือขอ โอ้ย ไม่ได้กินผมแล้ว นู่นผมห้างหนูคุณ <laughs> ขำไหม ขำสร้างแล้ว อีแดงรถเดินครับ นี่ ขนของก็ได้ ขนคนก็ดี ขนหีก็ได้ ดีบัดหลัง นี่ครับ วันนี้เราจะมีภารกิจนี่ครับ นำฟางไปขายแล้วนำไปซื้อของมาแก้ครับนะ แก้เพื่อความมีแฮงก็เท่านั้น ถ้าคุณบอกให้แก้แล้วไม่มีแฮงแบบผมนี่ นี่ครับนะ โควิดมันทำร้ายปอดครับนะ แต่ยังจูบเธอตลอด มันทำร้ายใจ เอ้ยนะ น้ำตาจะไหลหลาก อ่ะ ดูกันยาวๆ รัวๆ ไปนะครับนะ เพราะถ้าคุณไม่ดูผมจะเสียใจไปตลอดชีวิต ทำไมเน็ตผมเบิดครับ โอ้ย แบกผู้สาวนะ คือเป็นหนักไปเนาะ หนักไปก็แบก ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจนะครับ ทิฟฟี่พาราเซตามอลใส่ถุงไปด้วย แก้ได้ แก้ได้ ไม่ใช่เป็นห่วง เป็นห่วงเป็นใยนั่นแหละ โอ้ ผู้สาวเนาะ อย่าลืมนะ ไม่กำนาครับ พาราเซตามอลกับทิฟฟี่ที่คนใจบริติดกระเป๋าไปด้วยนะ จะได้แก้ได้ เป็นห่วงเป็นใยเที่ยวนั่นแหละ โอ้ย มุมแรกมานอกกูเนาะ ไอคอกไอแคกครับ ไอกระดอกกระแดก ไอแล้ว โอ้ย คิดถึงจังเด้อเจ้านี่ โอ้ย วันหนึ่งผมไปนะครับ คิดไม่ทันหรอกมุกเสี่ยวๆ ครับนะ แค่บอกคิดถึงคำเดียว เกินพอแล้ว ช่วงนี้มันแย่ครับ แย่หลายอย่างหลายแนวครับนะ โอ้ ช่วงนี้มันแย่แนวแก้ผมก็เลยจะหมดแล้ว โอ้ยนะ หลาวันแก่ได้วันนี้ แก่แน่ อย่าครับ อย่า ไม่ได้คิดว่าจะเห็นกางเกงในผมนะ อย่าเลย สาวๆ สาวน้อย แม่ฮ้างแม่มัน แม่ม่ายและแม่ลูกอ่อน ไม่ได้เห็นหรอก เพราะผมไม่ได้ใส่ นะครับ แก้วว่า อย่างที่ผมบอก คบกับพี่รับรองสไตล์อย่างนี้ไม่มีขาดครับเนาะ โอ้ย เห็นได้สินาพี่ติด ไม่ติดหนี้ ธ.ก.ส. นะครับเนาะ ติดใจคือติดหี <laughs> โอ้ย ไปกระเจี๊ยติดหีอ่อนตอน นี่อย่างที่ผมบอกหลายครั้งหลายครา ป๋าไหมเขาบอกมาว่า ถ้าป๋าไหมไม่มัวแต่ติดหี ชาตินี้เขารวยกว่านี้เยอะละ ผมก็คือกันนั่นแหละ <laughs> เฮ้ยนะ สมไปเลย โอ้ ได้อยู่นะครับนะ ติดสุราหรือติดยาเสพติดยังพอเลิกได้ แต่ติดหีฆ่าให้ตายยังไงผมก็ไม่ยอมเลิก รู้เรื่องนักเรียน เขาบอกมาอีกทีนะครับ อายครูร่วมไม่รู้วิชาครับ แต่ถ้าเกิดครูรักสบตาอาจจะเสียการทรงตัว โอ้ย หาเงี้ยนะ <laughs> เนาะ ผมตัว ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝากนี่แหละครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ แม่ฮ้างแม่มันแม่ม่ายและแม่ลูกอ่อนและแม่ฮ้างลูกติดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ โอ้ย เดี๋ยวจะไปเล่นทรงผมสักหน่อยครับเนี่ย นี่แหละครับ มันเป็นสีแซ่บของนี่ นี่ครับ นะ <laughs> โอเคนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็ดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจ พาราเซตามอล ทิฟฟี่ ที่เขาจะเตรียมให้พร้อม